วันนี้ 22 เมษายน 2568 พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดเผยความคืบหน้าหลังจากที่คุณกันจอมพลังนำหลักฐานการทำเว็บพนันของผู้ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าสป.สายไหมให้กับตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบเมื่อวานที่ผ่านมา ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสป.สายไหมเข้าข่ายความผิดชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 2,000 บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมในหลายประเด็น รวมถึงประเด็นเว็บพนันนี้ยังเปิดให้บริการอยู่หรือไม่ หรือหากถ้าปิดไปแล้วก็ยังสามารถดำเนินการได้ต่อ เนื่องจากคดีลักษณะนี้ไม่มีอายุความ หลังจากนี้จะให้พนักงานสอบสวนพิจารณาออกหมายเรียกผู้กระทำผิดมารับทราบข้อกล่าวหา และคาดว่าสามารถดำเนินการได้ภายในสัปดาห์หน้า เตรียมออกหมายเรียกภายในสัปดาห์หน้า ส่วนกรณีที่สป.สายไหมมีการเปิดเผยในรายชื่อดังว่ามีอาชีพชอบเล่นการพนันนั้น ในวันที่เจ้าตัวเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ก็จะสอบถามในประเด็นนี้เพิ่มเติมด้วย ทั้งนี้การดำเนินคดีในความผิดฐานชักชวนเล่นพนันออนไลน์ ถือเป็นคดีตั้งต้น หากขยายผลพบการกระทำผิดเพิ่ม ก็จะดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินตามขั้นตอนเหมือนในคดีของเอ็มเอกชาติ